เย็นนี้เราได้อะไรกินเดี๋ยวผู้หมวดพามาดูนะ จิ้งหรีดทอด
คว้าจิ้งหรีดครับ
คั่วจิ้งหรีดอันนี้ยัง หมกหัวปีใส่
ใส่เครื่องในไก่
เครื่องในไก่อันนี้ล่ะ
ซี้นแดดเดียวครับ
ซี้นแดดเดียว อธิบายซี้นแดดเดียวให้ฟังนะ
ซี้นแดดเดียวนี้บ่แห้งเลยครับมันอยู่ตามป่ากล้วยนะครับมาหั่นเป็นชิ้นๆแล้วก็ทอดครับ
อ่าโอเค ซี้นแดดเดียวหรือเนื้อแดดเดียวขยับกล้องมาให้ใกล้นี่หมวดจะกินให้หมวดจะกินให้ท่านผู้ชมดู อืมกรอบ รู้ไหมว่ามันทำมาจากอะไรครับ
หัวปีครับ
นี่คือหัวปีแต่เป็นแต่เป็นส่วนที่มันเป็นเปลือกสีแดงๆเข้มๆอ่ะเนาะ
ครับ
เรามาหั่นเป็นริ้ว แล้วไปหมักใส่รสดี อืมมันก็ได้กลิ่นหมู อันนี้หมูเจนะครับครับผมดูผมดูในคลิปวิดีโอ อาหารเจมาก็เลยมาทำเป็น เป็นหมูเจแหละแต่ทำมาจาก หัวปีอร่อยครับนี่ กรอบพร้อม กับแก้มอย่างดีเลยนะเนี่ยไม่ต้องไปเปลืองเงินซื้อหมู ยอด เนาะพอแล้วพอแล้ว